สวัสดีพี่น้องพ้อกับยายมงอีกแล้ว มื้อนี้ยายมงมีเมนูมาเฮ็ด มันก็คือปลาพี่น้อง ปลาค่อน้อย หัวเกล็ด ตัดหัว นี่จ้า ค่อน้อยหัวเกล็ดตัดหัว ยายมงสิมาหมกหม้อ ใส่ผักอีตู่หอมๆลูกโดดเผ็ดๆจักหน้อยพี่น้อง อันนี้ก็คือเคียงเคียงแกงเคียงหมกพี่น้อง ก็คือตะไคร้หอมแดงแล้วก็ ข่าตำร่วมกันโขลกร่วมกันพี่น้อง ร่วมกันไว้เรียบร้อยแล้ว หม้อยายมงก็ค้างไว้แล้วพี่น้อง เฮ็ดกินแบบบ้านๆเลยค่ะ อันนี้เป็น น้ำที่ยายมงค้างไว้แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วก็คือปลาแดกผงชูรสพี่น้องกับเกลือ เอาใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ก็สิเอา เครื่องแกงเขาลงไปพี่น้อง เครื่องแกงเครื่องหมกที่ตำไว้ ลงใส่หม้อ ใส่น้ำไว้หน่อยๆพี่น้องเพราะว่ายายมงสิหมกหม้อเฮ็ดสิอุจุจักหน่อย ตั้งตั้งกล้องน้อยนึงพี่น้อง บ่มีมือกล้อง เครื่องแกงใส่หม้อไว้แล้ว เครื่องแกงเครื่องหมกใส่หม้อไว้แล้วพี่น้อง ต่อไปคือเอาปลาลงเลยค่ะ หม้อกระเดียด เครื่องแกงก็ออกหอมแล้วพี่น้อง ปลาค่อน้อยลงไปเลย ลูกโดดพี่น้อง ลูกโดดใบบักกูด ใบอีตู่อบลงใส่พร้อมกันเลยค่ะ เติมน้ำลงอีกอีกนิดหน่อยพี่น้อง เครื่องปรุงยายมงก็เอาใส่ในหม้อไปเบิดแล้ว อยู่ให้กินเตาฟืนพี่น้อง แบบบ้านๆเฮาเลย ใส่เตาฟืนค่ะ ปิดหม้อไว้คุณพี่น้อง ปิดหม้อไว้จักหน่อย ไฟใส่แล้วค่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เออ ใส่เตาถ่านพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แบบ ชนบทบ้านเฮาเลย ค่ะเวลาก็ สวยเติบแล้วพี่น้อง ชมวิว เลาะๆบ้านพี่น้อง อากาศกำลังพอดีชมวิว ตาหมอสุกพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เตาฟืนเลยพี่น้อง หมกหม้อปลาค่อน้อย หัวเกล็ดตัดหัวออกอย่างดีพี่น้อง กำลังหอมห่วยๆใกล้สิสุกแล้ว อยู่เฮ็ดกินอยู่กับธรรมศาสตร์บ้านเฮาพี่น้อง หมกหม้อปลาค่อน้อย กำลังฟดอบอวนเลยพี่น้อง มงสิให้มันแห้งจักหน้อย มีน้ำจ้ำจักหน้อยพี่น้อง อ่า ปิดหม้ออีกแป๊บหนึ่ง ก็ว่าเสร็จแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว สุกแล้วพี่น้องบัดนี้ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาเด้อกิน ข้าวกับหมกปลานำกันเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเด้อจ้า ตักใส่ถ้วยไปกินกันละพี่น้องมาเด้อบัดนี้ หมกหม้อปลาค่อน้อยแซ่บๆน้ำสีอุจุจักหน่อยพี่น้อง ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย พร้อมกินได้เลยพี่น้อง มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันยามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง หมกหม้อปลาค่อน้อยใส่ผักอีตู่หอมๆลูกโดดเผ็ดๆพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอตัวซ้ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อจ้า